ของอาทิตย์แล้วมา โอ้ย สวัสดีครับกบยางนาครับ วันนี้มาหาตกปลาสลิดครับอันนี้หมายใหม่นะเป็นร่องสนนะ ไปลุ้นครับ โดนครับ สลิดครับตัวแรกครับ วันนี้ หมาย หมายใหม่ครับ นี่โดนแล้วครับสายใหญ่ครับ นะครับนี่ นี่ สลิดสายใหญ่ครับ นี่ครับ เคี่ยวเอามันหน่อยนะ ปลากินยาก นี่ สายสวยครับ สายใหญ่เลย ปลากินยากหน่อยครับ โดนแล้วครับปลาหมอ แล้วปลาหมอ นี่ครับปลาหมอครับ สายสวยอยู่ครับปลาหมอ นี่
เออ ไม่แห้ง
ขึ้นแล้ว
มันไปไปไม่ถึง ไปแล้ว
นี่ครับตายแล้ว สลิด สายสวยอยู่ครับ อืม
น้ำไม่ได้ใส่ลูกหมุนมันหยอดไม่ถึง
นี่ครับได้แล้วครับปลาสลิด นี่ครับมาอีกตัวครับ โอ้ไรไรราคา ไม่เกินพัน หกเจ็ดร้อยมั้งสูงสุดอะ
คันนี้มันแพงนะ
นี่
ไอแฮนด์ดงแฮนดิ้งอะไรของมันนะ
สลิดเล็กครับ วันนี้น้ำลงนะอาทิตย์แล้วน้ำน้ำท่วม นี่ครับ อีกตัวครับสายสวย สลิด มันกินแน่
ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงหนึ่งแต้มครับ
โอ้โห หัวเขียวปิด มีปลาเล็กอยู่ด้วยแน่เลยเนี่ยนี่ไง
เล็กแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยล่วงน้ำครับ นี่ได้แล้วครับ โอ้โหหลุด นี่ครับ ปลาสลิด ใช้ใช้ได้อยู่ครับ ปลาหมอน้อย นะครับ ตัวเล็ก ปล่อยครับอันนี้ เล็กเกิน นึกว่าไซส์ใหญ่ นะครับปลาหมอครับ นี่ครับสลิด โอ้ยดิ้นนะเดี๋ยวใจเย็น นี่ครับ แก้ว นี่ ไซส์สวยครับ สลิดไซส์สวย เหยื่อเหมือนเดิมครับมันหมูวันนี้ นี่ ลูกปลาซิวนะฮะ นี
ไม่ซิว่แล้วนะ
ครับไม่ซิวแล้วครับ สลิดครับ สวยๆอีกแล้วครับ ปลาเข้าร่มครับตกใต้ต้นไม้วัดยากหน่อย นี่ เห็นไหมครับ สวยๆ ปลาเขาให้
อะไร ลงแล้วเอาเลยเหรอ
หลุดเลย กินเลยปลาหมอน้อยอ่ะ เยอะ หมอ ใช้ได้อยู่อันนี้ อันนี้เก็บครับ เอ้ย ไอเล็กครับอันนี้
เอาเอาหมด
กินเบาๆ เนี่ยตัวน้อยตากแดดแห้งดี แซ่บ นี่ ต้องโดน
ไอ้คือ
โดดตุ๊บจุ๊บจุ๊บครับ ได้ยังวาวัดเลยครับ ใส่ใช้ได้อยู่ครับ นี่ เห็นไหม
ว้ายตัวใหญ่โอ้ยเหี้ยตัวใหญ่ด้วย
โอ้โห หลุดครับ
โอ้
นั้นไม่ขึ้นเลย
ไล่ดูแม่งหมดเลย
นี่ สวยสวยครับ วับ เขาให้ ไซส์ดีเลยทีเดียว นี่ครับ ปลาเข้าแล้ว
อืม อืม
เนี่ยครับ
อืม
ถ้าปลาเข้าแล้วมันจะกินดีครับ ต่อเนื่อง นี่ครับไซส์สวย เห็นไหม ผมก็ ถอยลำก่อนนะครับ ถอยลำด้วยนะตกอ่ะ ถอยลำไม่กินเด้อ นี่ ใสสวยอีกแล้วครับ นี่
เอากลับไปมัดไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ใช้ได้ใช่ไหมนะ
อืมนี่นี่เอาของอาทิตย์แล้วมา นี่โอ้ย
โอ้ใหญ่
สลิดใหญ่ครับ โหงัดไม่ขึ้น ไหลสวยเลย ใหญ่เลยครับนี่ โอ้โห คุณภาพครับตัวนี้
อ้าว
นี่ ได้ตัวแล้วครับปลาสลิด ไซส์กำลังงามๆ ดู นี่
ตัวใหญ่ด้วย
ใช้สวยอีกแล้วครับ
ตัวใหญ่ด้วยแล้วผมต้องลอกก้านกล้วยนะ เนี่ยสายมันพันนะ
ใช้สวยอีกแล้วครับ
ที่นายดู
นี่ สวยๆครับ
ปักลง อือหื
นี่
อ
สวยครับ อีกหนึ่งตัว นี่ครับ ครับวันนี้ตกปลาสลิดก็ได้เยอะอยู่ครับนี่ เดี๋ยวผมรินน้ำออกก่อน โอ้ ดูครับนี่ ครึ่งกระติกครับไซส์สวยๆ เห็นไหมนี่ เป็นไซส์นี้ไหมครับอันนี้หมายนี่น้ำเพิ่งลดลงอะครับ นี่นี่อีกนะ กดติดตามกดกระดิ่ง ให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป หาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ